คือที่กินยาตัวเนี้ย ผมจะไม่มีไข้เลย นะครับ เพราะว่าวัณโรคนี่จะมีไข้แบบตอนบ่ายตอน จนถึงสว่างเลยถ้าไม่กินยาพารา
สวัสดีครับจ่าบอยเจบีนะครับผมช่วงเย็นวันนี้นะครับ ก็ถือโอกาสมานะครับ มาบอกกล่าวถึงสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรชุ่มคอจากบ้านสวนเมตตาปราจีนนะครับ เป็น อาจารย์ผมเองที่พาเข้าวงการสตันนะครับ แล้วก็ท่านได้ลาวงการไปนะครับ ไปทำสมุนไพรขึ้นมาเพื่อรักษา ผมได้กินอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นน้ำสมุนไพรผลไม้ แล้วก็ โอ้หลายอย่างเลยนะครับ ที่แกปรุงออกมาสรรพคุณเยอะมากนะครับ ขับเลือดเสียฟื้นฟูเซลล์ ในร่างกายเราหลาย ๆ อย่าง ผมเองนะครับ ประสบอุบัติเหตุ ข้อเข่าพลิกนะครับ เส้นเอ็นฉีกขาดนะครับ เจ็บรักษาตัวมาอยู่ปีกว่าไม่หาย กินยาก็ไม่หายนะครับ พอพี่มังกรนะครับ ให้ยาตัวหนึ่งผมมา เป็นขวดใหญ่ ขวดที่ผมให้ตั้มวังดู่กินในชุดแรกนะครับตอนนี้ว่าหมดแล้ว <laughs> เลยไม่ได้เอาขวดมาให้ดูกัน อาการเบื้องต้นของผมนะครับ เข่าที่ผมเจ็บอยู่เนี่ยนะครับ ผมเริ่มเดินเร็วได้นะครับ เริ่มเดินเร็วได้ ลงบันไดแล้วไม่ต้องย่องนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเดินพลิกนิดเดียวก็ปวดทรมานมาก กลางคืนนอนเนี่ยทรมานจริงๆครับ ปวดขาเข่าด้านนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นยา เป็นสมุนไพรนะครับที่เกี่ยวกับบรรเทาอาการไอนะครับ ขับเสมหะต้านเชื้อไวรัสอย่างได้ผล นะครับ แล้วก็พวก มีส่วนผสมของมะกรูดน้ำผึ้งบ้านสวนเมตตาปราจีนนะครับ พี่มังกรนะครับ เป็นลูกชายของอาแดงโคกปีบนะครับ เป็นดารา โหดตัวร้ายรุ่นเก่าสมัยนู้นนะครับ ถ้าใครอยู่ยุค 90 นะครับ จะรู้จัก อาแดงโคกปีบนะครับ เป็น รุ่น บุญอาสมบัตินะครับ ที่อยู่ในวงการนักแสดงเก่า ผมเองเข้าไม่ทันแกนะครับท่านเสียชีวิตไปแล้ว ก็พี่มังกรก็เป็นทายาทที่อยู่ในวงการบันเทิงนะครับ ช่วงหนึ่งแล้วก็อยู่กับผมมาประมาณ 3-4 ปีนี่แหละนะแกก็ไปบวชพอสึกออกมาแกก็เลยมาเดินสายสมุนไพรนะครับ ไว้ช่วยคนก็มีราคาจำหน่ายที่ไม่แพงนะครับ ไม่แพง แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเอากระเช้ามาให้ น้ำไม่ใช่สุรานะครับ เป็นน้ำองุ่น 100% นะครับ อันนี้ผมจะไปให้ตั้มวังดู่นะครับให้ตั้มวังดูไว้ ทานเพื่อลดอาการไอนะครับ แล้วก็จะมีสูตรยาจากพี่น้อง FC ที่ผม ประกาศไปขอพุทธรักษาดอกแดงนะครับ มาให้แล้วก็พรุ่งนี้จะมีคนจะส่งมาให้ผมอยู่นะครับ หลายท่านเลยต้องขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่เมตตาและอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยที่ ส่งสมุนไพรมาให้ผมเพื่อปรุงยาให้ตั้มวังดู่นะครับ เจ้าตัวปฏิเสธการรักษานะครับ เจ้าตัวไม่รักษาที่โรงพยาบาลขอยื้อชีวิตเท่าที่อยู่ได้นะครับ บอกมาอย่างนั้นผมก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้เขา มีชีวิตอยู่ได้ ยาวที่สุดนะครับ เมื่อปฏิเสธรักษาแล้วปฏิเสธรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ แต่ ไม่ปฏิเสธรักษาสมุนไพรนะครับ ผมก็ยังงงๆมันอยู่ <laughs> ก็เอาเป็นว่า ช่วยได้ก็ช่วยนะผมก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้นะครับยาดีๆที่มีอะไรดีผมก็ซื้อมาให้ส่วนตัวนี้นะครับพี่มังกรเขาได้ให้ผมมาก่อนหน้าที่ตั้มวังดูจะมาอยู่กับผมดังนั้นผมเลยปรึกษาแกว่า ตัวนี้มันสามารถช่วยตั้มวังดูได้ไหมก็บอกว่าเข้าทางเลยเกี่ยวกับระบบหายใจระบบปอดระบบอะไรพวกนี้นะครับคิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับก็ต้องลองดูกันไปนะครับแต่ว่าเรื่องสรรพคุณตัวอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำขวดใหญ่นะครับขวดใหญ่ผมทานเองแล้วดีมากนะครับดีมากๆเลยร่างกายเริ่มกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับเข่าเข่าแขนเขินที่เคยปวดที่เคยอะไรรู้สึกว่ามันคล่องตัวขึ้นแต่ยังไม่ได้หายขาดนะครับแต่รู้สึกว่ามันคล่องตัวขึ้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวตามไปดูที่ตั้มมาดูกันครับผม โอเคพอดีตั้มมาดูเดินออกมาพอดีนะครับ อันนี้ก็ฝากถึงพี่มังกรนะครับบ้านสวนเมตตาปราจีนก็ได้อันนี้ผมได้ให้ตั้มมังดูนะครับให้ตั้มมังดูเอาไว้กิน เอาแช่เย็นก็ได้ขวดนึงก็เอาไว้ข้างนอกกินก็ได้ มันจะแก้ สมุนไพรชุ่มคอเป็นสมุนไพรล้วนไม่ใช่ยาหมอบรรเทาการไอขับเสมหะต้านเชื้อไวรัสอย่างดี อันนี้ของพี่มังกรที่พี่กินขวดใหญ่ที่ให้เองไปแหละขวดนั้นอันนั้นหมดเลยใช่ไหม เอาตัวนี้ไปกิน มันกินง่ายไม่ขม นั่นแหละก็มีอาการยังไงก็รายงานมาให้ด้วยจะได้แจ้งไปยังที่บ้านสวนปลาจีนเพื่อให้เขาได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนอีก
ครับผม
ถือไว้คนหนึ่งขอบคุณพี่มังกรชื่อพี่มังกร
ขอบคุณ พี่มากครับ
พี่มังกร
ขอบคุณพี่มังกรนะครับที่ ส่งยามาให้
แกเคยพาพี่เข้าไปเป็นสตันคนนี้แหละที่สอนพี่ขับวิบากที่เหาะได้ที่ล้มได้โดยไม่เจ็บคนนี้แหละ
ก็ไอ้ขวดใหญ่ก็ของ
ของแกใช่
ก็
หัวใจเป็นไงบ้าง
กินแล้วก็ ขวดใหญ่ก็กินแล้วก็ ไม่ไอครับแต่ถ้าไม่กิน แต่ถ้าขาดวันหนึ่งอย่างเงี้ย จะไอตอนเช้า นะครับต่อจากที่ไอ ตีสองตีสามนะครับก็มาไอตอนเช้า แล้วทีนี้ ก่อนหน้าที่ผมจะกินยาไอตัวขวดใหญ่นะ ผมไอเป็นเลือด
อืม
ใช่ไหมพี่บอย
ใช่ใช่
ก็เห็นก็คือ ผมจะ เสลดนี่ก็คือผมจะเอาใส่ขวดผมจะไม่ให้เอากระจายไปไหนผมจะเอาใส่ขวดผมจะคายใส่ขวดไว้แล้วก็ปิดฝาแน่น แล้วก็ไปเผานะครับ เพราะพอดี เสลดอ่ะ มันเป็นเลือดมันเป็นริ่มออกมาประมาณ2 วันนะครับ พี่บอยก็เลยเอายาตัวเนี้ย ไปให้ผมกิน
ตัวน้ำขวดใหญ่
น้ำยาน้ำขวดใหญ่ ซึ่งสำหรับผมก็ ผมไม่ค่อยชอบพวกกลิ่นพวกกลิ่นแรงๆ ครับมันกินยากแต่ว่าพี่บอยก็บอกสูตรว่าให้กินน้ำตาม ผมก็กิน แบบครึ่งแก้ว
เป๊กนึงอ่ะ
เป๊กนึงอ่ะ กักนึงอ่ะแหละ เป็นกักนึงอ่ะแหละ ก็คือกินปุ๊บ ก็คือ3 กลืน4 กลืนอ่ะ จากที่กินทีละกลืน2 กลืนก็คือ3 กลืน4 กลืนละตอนเนี้ย มันกินยาก สำหรับผมนะ มันกินยากแต่ผม ว่ามันดีขึ้นเยอะ นะครับตอนนี้ผมไม่ไอเป็นเลือดแล้วนะครับพี่ คือผมไม่ไอเป็นเลือดแล้ว ก็คือ น่าจะเป็นยาตัวเดียวกันนี่แหละ
ชุดเดียวกันแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสูตรเฉพาะ
ครับ อันนี้จะเป็น
เป็นสูตรเฉพาะ
ครับ
พวกไอพวกอะไรพวกลุงปอดอ่ะ
ถามว่า อาการดีขึ้นไหมก็ ดีขึ้นมากครับนะครับเพราะ ผมกินยาแคปซูล มันมียาแคปซูลอยู่2ตัวนะครับ ตัวละ2เม็ด ก็ ไม่ดีขึ้นนะครับก็ พอกินยาตัวเนี้ย คือหมดขวดใหญ่แล้วนะครับ ก็ อาการก็ดีขึ้นเยอะนะครับ จากที่เคยเป็นไข้นะครับ คือผมลืมกินยาวันเนี้ย ไปเมื่อคืน
เมื่อคืนลืม
ผมเป็นไข้นะครับ คือถ้ากินยาตัวเนี้ยผมจะไม่มีไข้เลย นะครับเพราะว่าวัณโรคนี่จะมีไข้แบบตอนบ่ายตอน จนถึงสว่างเลยถ้าไม่กินยาพารา แต่ยาพารานี่มันมีส่วนที่ทำลายตับ
ทำลายแน่นอน
ครับ พี่บอยก็ไม่ค่อย อยากกิน ก็จะกินพวกยาพวกนี้มากกว่านะครับถ้าตัวนี้มันกินง่ายใช่ไหมพี่บอย
กินง่ายหวานรสชาติหวานหวานกว่านั้นอีกอันนั้นมันแบบเฟื่อน
อ๋อ เปลี่ยน
หนักแต่ว่าพี่ชอบพี่จิบทุกวัน
อ๋อ
เวลาล้างรถเหนื่อยเนี่ยจิบปุ๊บหายเหนื่อยเลย กระปี้กระเป๋าแขนเขินขาเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวจะตีลังกาโชว์
ใช่ครับ ก็คือขาซ้ายผมนะครับก็เป็นปัญหาคือขาซ้ายผม ชอบชา เพราะว่านอนตะแคงข้างนี้ไม่ได้ข้างนี้ไม่มีปอดก็คือนอนตะแคงไม่ได้ เพราะน้ำจะท่วมปอดแล้วก็จะไอ ผมจะนอนตะแคงข้างขวาตอนนี้ผมนอนตะแคงข้างขวาจนชินละ ขาข้างนี้เลยชา ที่โรงพยาบาลขาชามากนะพี่บอย พอมาอยู่ที่นี่นะครับพี่บอยก็จัดที่ทางให้หรือจะเป็นเพราะที่นอนหรือจะเป็นเพราะยาไม่รู้ขาไม่ชาแล้ว ก็กินยาตัวนี้ไปก็ขาไม่ชา
ถ้านอนไม่ดีก็แขวนคอเนาะให้นอนแบบสบายเลย
ก็ยืนเลย
โอเคครับก็ฝากไว้สำหรับบ้านสวนเมตตานะครับเข้าไปดูในแฟนเพจนะครับใน Facebook พิมพ์ว่าบ้านสวนเมตตาไปมีอาการเกี่ยวกับพวกเนี้ยระบบหายใจพวกเส้นพวกอะไรติดต่อกันได้แก เขาเรียกดูดเลือดถ้วยแก้วอ่ะก็ทำนะครับ รักษาพวกเส้นเขาดึงกระดูกด้วยคนเราเท้าจะไม่เท่ากันเวลาเราใช้ไปนานเนี่ยข้างที่ถนัดนะครับมันจะสั้นกว่าข้างที่ไม่ถนัดเพราะว่ามันกระแทกบ่อยๆมันจะสั้นกว่าสังเกตดีๆนะครับบางคนคือไม่วัดไม่รู้หรอกนะครับแต่แกรู้แกดึงกระดูกผมเนี่ยใช้ผ้าขาวม้าดึงงัดกุ๊บกุ๊บกับกุ๊บกับ โอ้ยดีขึ้นนะครับแล้วผมก็เป็นไมเกรนด้วยช่วงที่แกอยู่กับผมเนี่ยโอ้แกทำให้ผมประจำแล้วก็หยุดไปพักนึงช่วงนี้ไม่ได้อยู่ผมนานแล้วล่ะนะครับก็มีอาการบ้างเล็กน้อยแต่ผมไม่ได้ยาแกกินเนี่ย หมดไป3 ขวด4 ขวดนี่มั้ง3 ขวดนี่แหละขาผมดีขึ้นก็ส่งไปให้ปู่มุนีปู่มุนีไม่ได้ป่วย มันก็ไม่ได้กิน นะแต่คนป่วยมาพอดีจังหวะที่มีคนป่วยมาพอดีก็เลยได้ให้คนป่วยกินแล้วก็ให้บอกเองดีกว่า อันนี้ไม่ได้เชียร์ไม่ได้ชงแบบไม่มี
ไม่ ได้ชม มันดีขึ้นจริง
เขาเรียกลอยๆนะครับ ผมเองทานเองรู้สึกได้เลยว่า มันดีกว่ายาหมอที่ผมทานนะครับยาหมอไม่เอ่ยชื่อนะครับยาดีด้วยแพงด้วย
ใช่
ก็แค่บรรเทาอาการชั่วคราว แต่ที่ผมทานเนี่ยผมสามารถเดินเร็วได้ครับอาจจะตีลังกาได้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันนะครับผมฝากไว้ตรงนี้นะครับ ผมขอบคุณมากครับ
ครับผม